ท่านผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ และพระนิสิตทุกๆรูป ขอเจริญพรกับคณะท่านเจ้าภาพ ทุกๆท่าน ในวันนี้เป็นวันอังคารที่เจ็ด กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ คณะท่านเจ้าภาพในวันนี้ ก็ มีอยู่จำนวน ห้าจำนวนสี่จำนวนห้าคณะด้วยกัน คณะที่หนึ่งเป็น คณะของคุณวิลาวันเชลเมอร์ พร้อมครอบครัว ซึ่ง ปัจจุบันนี้ อยู่ที่ ประเทศ เยอรมัน ก็ได้ทำบุญผ่านทางเมสเสจ ติดต่อที่ อาตมาภาพอยู่เกือบสองสัปดาห์ อันนี้ก็จาก ประเทศเยอรมัน หรือเยอรมนี ได้ทำบุญมา สามพันสามร้อย หกสิบเจ็ด บาท ทำบุญปรารภ วันคล้ายวันเกิด สี่ขวบของเด็กหญิงมาลิสา ปุยคูรี คณะที่สองเป็นคณะของคุณนันประเสริฐ รัตนสิริโชค หมอแพทย์แผนไทย ฟรี พร้อมกับดร แสนชดารัม ไม่ใช่แสวง ดรแสนชดารัม คณะนี้ได้นำยาสมุนไพร นะก็จะมีตะไคร้ใบมะกรูด กระชายหอมหัวแดง เมื่อวันที่สามที่ผ่านมานั้น ได้นำมาถวายที่มหาวิทยาลัย จำนวนสามร้อยชุด ครั้งนี้ได้นำมาจำนวนห้าร้อยชุด แต่เนื่องจากว่าฝนตก พรำตั้งแต่เช้า ทำให้การเดินทางมาช้า เลยดอนเมืองมานิดหน่อย แล้วก็จะมียาสกัด น้ำยากระชาย ส่วน น้ำมัน กัญชาแก้หวัด อันนั้นก็มีนิดหน่อย คณะที่สามเป็นคณะศิษยานุศิษย์ ของท่านพระอาจารย์สมชายนันทโก โดยนางจารุชาทองประสิทธิ์ นายกำชัย นางพีรพัฒน์ตอดแก้ว และนางนาตยานิยมพงศ์ คณะนี้เป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหาร ประกอบด้วยต้มข่าไก่ ผัดหนังหมู หมูมะนาว เต้าส่วนข้าวโพด เต้าส่วนข้าวโพดและก็ลองกอง คณะนี้จากวัดหนองรี อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา เดือนหนึ่งก็จะมากันหลายรอบ ได้บำเพ็ญกุศลอย่างต่อเนื่อง คณะที่สี่เป็นคณะของคุณพิคเนศวร เนรมิตสุขมงคล พร้อมครอบครัว คณะนี้ถวายขนมเค้กกล้วยหอม จำนวนห้าสิบชิ้น นะทำบุญเพื่อความเป็นสิริเป็นมงคลแก่ชีวิต ครอบครัวหน้าที่การงาน คณะที่ห้า เป็นคณะของคุณสุพิษ สุพุทธมงคล และด็อกเตอร์สะสมน สุพุทธมงคล เป็นเจ้าภาพถวายน้ำพริกปลาร้า จำนวนหนึ่งลังใหญ่ ทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ครอบครัวหน้าที่การงาน นี่ก็ เป็นเจ้าภาพ ประจำวันอังคารที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยสิบสี่ บัดนี้คณะท่านเจ้าภาพทุกคณะได้ บำเพ็ญให้เป็นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกันนี้ก็ขออาราธนาพระสงฆ์ ทุกรูป ที่อยู่บนอาสนะสงฆ์ในครั้งนี้ ได้ตั้งกัลยาณจิตอธิษฐาน อ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณของพระพุทธคุณของพระธรรม และคุณของพระสงฆ์ กุศลผลคุณงามความดีทั้งหลาย ที่ ครูบาอาจารย์ผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่นิสิตในมหาวิทยาลัย ได้บำเพ็ญให้เป็นไปแล้ว บุญกุศลที่คณะท่านเจ้าภาพทุกท่านทุกคณะ ได้บำเพ็ญให้เป็นไปแล้วในวันนี้ จงมารวมกันและบังเกิดเป็นตบะเป็นเดชะ เป็นพลวปัจจัย ให้คณะท่านเจ้าภาพทุกท่าน จงอยู่ดีมีสุข มั่งมีสีสุข สมบูรณ์พูนสุข ประสบด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุวันนะ สุขะ พละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ โดยทั่วกันทุกท่าน ทุกคนเทอญ ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุ สัพเพ ปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติรโสยถา เววัจจันโตสัม โค เวนัสสตุมา ตรายโย สุขี โยโกภวะอภิวา สนิจังวุฒา ทันติอายุวัน สุขัง ภาลังสาอัตลัน พุทธศาสเน โห หิสหัสสะ อิยาติปิสาอา เวรุณหาพลอโรคาสุกิตา ทาลาทาสุกิตา ทัสสะสเนอโร เตปิ รัตนาตยาน ดยเตจะสาธุ
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน หนึ่งพัน รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา